คือที่ดิสนีย์เนี่ยเขามีการเปิดภาพวาดอันใหม่ครับ ชัดเจนฮะเป็นภาพที่ทำมาเพื่อไว้อาลัยให้กับแชดวิก บอสแมนนะครับ ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปครับ ภาพนี้ศิลปินคนที่วาดมีชื่อว่านิโคลัสสมิธนะฮะนิโคลัสสมิธก็เป็นศิลปินที่ทำงานกับดิสนีย์พอสมควรนะครับ เคยออกแบบ theme park ให้กับดิสนีย์ด้วย ออกแบบตั้ง 11 ปีนะครับ เคยเป็นตอนนี้ก็ปัจจุบันเป็นนักวาดหนังสือเด็กนะครับ แล้วก็เป็น concept artist ครับ วาด conceptual art ให้กับหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ ภาพวาดแชดวิก บอสแมนใบนี้เนี่ยอยู่ที่ Downtown Disney District นะครับ ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ นี่เป็นคลิปภาพบรรยากาศการเปิดภาพวาดดังกล่าวนะครับ ก็เอามาให้ดูกันครับ เป็นการกลับไปย้อนระลึกถึงฟาบาททีชาร่าหรือว่าคุณแชดวิก บอสแมนนั่นเองนะครับ เรื่องราวของแชดวิก บอสแมนไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ กับเรื่องตอนแกรับงานอื่นนอกจากงานใน Marvel Cinematic Universe ครับ เราจะเห็นได้ว่างานหลังจากที่แกเป็น Black Panther ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่มากงานเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เราทราบแล้วครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแกไม่สบาย 21 Bridge เนี่ยก็มีส่วนของคุณโจกับรุสโซแอนโทนีโจรุสโซกับแอนโทนีรุสโซอยู่ในนั้นด้วยนะครับ น่าจะเป็นโปรดิวเซอร์มั้ง คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแชดวิก บอสแมนจากเรื่อง 21 Bridge เนี่ยก็คือนางเอกของเรื่องครับ เธอคือ Sienna Miller นะครับ เธอออกมาบอกว่าตอนที่จะรับงานเรื่อง 21 Bridge เนี่ยมันมีปัญหาอยู่อย่างนึงครับ คือตกลงค่าตัวเนี่ยมันไม่สมน้ำสมเนื้อกับที่เธออยากได้ คือ Sienna Miller เนี่ยก่อนที่จะมาเล่น 21 Bridge เนี่ยเธอหายหน้าหายตาไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าเธอไป มีชีวิตครอบครัว ก็มีลูกแล้วนั่นแหละครับ แล้วก็ลูกสาวเธอกำลังจะเข้าโรงเรียนมัธยม ก็จริงๆแกไม่อยากรับครับ มันไม่ค่อยสะดวก แต่ทีมงานก็อยากจะให้เธอเล่นครับ ก็เลยมีการเจรจาต่อรองค่าตัวกันไปกันมา ถ้าใครตามข่าวฮอลลีวูดบ่อยๆเนี่ยจะทราบดีครับว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยคือฮอลลีวูดไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่ามันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วก็ตามนะครับ เขามักจะให้ค่าตัวนักแสดง ผู้ชายสูงกว่านักแสดงหญิง หลายคนอาจจะเถียงครับว่าก็มันก็แหงสิก็แชดวิก บอสแมนเป็นดารานำ Sienna Miller เป็นต่อให้เป็นนางเอกก็เป็นบทที่เป็นบทรองลงมา เงินมันก็ต้องน้อยกว่าสิ แต่ก็ไม่ผิดแหละครับ ถ้าผู้หญิงเขาจะรู้สึกว่าคือมันไม่ต้องเท่าคนนำก็ได้แต่มันไม่ใช่ต่างกันขนาดว่าต่างกันขนาดนี้ไหมผมไม่รู้ตัวเลขนะครับว่า 21 Bridge เนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหน แต่ว่ามันเกิดกรณีแบบนี้หลายครั้งครับ คุณจำไอตอนหนัง All the Money in the World ได้ไหมของ Ridley Scott นั่นน่ะที่มีการเปลี่ยนนักแสดงเอาเควินสเปซี่ออกไปอ่ะแล้วก็มีคุณมาร์ควอลเบิร์กแสดงนำน่ะนางเอกได้ค่าตัวตอนนั้นเขาต้องถ่ายซ่อมครับ เพราะว่าเอาเควินสเปซี่ออกไปแล้วก็เอาคริสโตเฟอร์พลัมเมอร์กลับมาแสดงแทน แล้วก็ต้องถ่ายซ่อมกันทุกฉากที่เป็นเควินสเปซี่ค่าตัวมาร์ควอลเบิร์กสูงมากครับ เหมือนทำ OT อ่ะมันก็เลยต้องได้เงินเดือนเยอะเป็นพิเศษครับเรียกว่าต้องไปตามตัวมาถ่ายกันช่วงคริสต์มาสนะครับมาร์ควอลเบิร์กต้อง cancel ไอ้พวกจะไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยออกไปหมดเลย แกก็เลยได้เงินเยอะมากครับในขณะที่มิเชลวิลเลียมเนี่ยนางเอกอะได้เงินน้อยกว่าแบบหลายสิบเท่านะครับจนมาร์ควอลเบิร์กต้องแบ่งตังค์ให้นะครับตัวผู้หญิงเองไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ว่าตัวนักแสดงชายมาร์ควอลเบิร์กรู้สึกว่าไม่แฟร์ว่ะมันต้องแบ่งอะเขาได้เยอะไปหรือเปล่าว่าแบบเนี้ยเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์ก็เคยทำอะไรแบบนี้ครับซึ่งกรณีครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับในภาพยนตร์เรื่อง 21 Bridges เนี่ย Sienna Miller ได้ค่าตัวในตัวเลขที่เธอบอกว่ามันไม่พออ่ะต่อรองกันไปต่อรองกันมาทางสตูดิโอก็ผมเข้าใจครับผมเข้าใจว่าสตูดิโอเขามีตัวเลขที่มันคำนวณมา ลงตัวเป็นต้นทุนไปแล้วว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้กับนักแสดงมันจะเท่านี้เท่านี้ฉะนั้นถ้าจะเพิ่มให้ Sienna Miller เนี่ยมันจะไปตัดตรงไหนมาวะลดคิวกล้องลงไปได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะแต่เพื่อให้หนังเปิดกล้องได้แล้วก็ทุกคนไปกันต่อได้อย่าง happy คนที่เข้ามาทำให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างสวยงามเนี่ย Sienna Miller ให้สัมภาษณ์ว่า คือคุณแชดวิก บอสแมนครับแชดวิก บอสแมนเป็นคนแบ่งค่าตัวของแกครับ แบ่งส่วนหนึ่งเอาไปบวกกับค่าตัวของ Sienna Miller ที่เธออยากได้ที่เธอได้รับอยู่ตามที่สตูดิโอให้กลายเป็นจำนวนที่เธออยากได้สมน้ำสมเนื้อที่ต่อรองกันนั่นแหละครับตัว Sienna Miller บอกเลยครับว่าแหมเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะนี่แปลกมากๆเลยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเธอบอกว่าแชดวิก บอสแมนมาบอกกับเธอว่าคุณควรจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับนะเพราะตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่ามากเธอบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้และเหนือจินตนาการมากครับที่จะมีคนทำอะไรแบบนี้แล้วก็เธอได้รับสิ่งนี้จากแชดวิก บอสแมนครับฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งความประทับใจจากนักแสดงที่เคยร่วมงานกับแชดวิก บอสแมนนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง 21 Bridges นะครับมันคือการแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนนักแสดงด้วยกันนะครับถึงวันนี้แชดวิก บอสแมนจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับอายุแค่ 43 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าโอ้โหเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเรื่องคุณงามความดีเรื่องดีๆของแกต่างๆนานาเนี่ยมันจะถูกเล่าต่อๆกันไปแบบนี้แหละครับแล้วจะทำให้ชื่อของแชดวิก บอสแมนเนี่ยต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนเราก็จะไม่มีทางลืม นักแสดง Black Panther คนนี้ครับนี่แหละครับแชดวิก บอสแมนครับ